เกษตรทำเงินวันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องการเพาะพันธุ์กบเงินล้านที่จังหวัดขอนแก่นไปติดตามกันครับ
นักศึกษาโครงการแก้จนมหาวิทยาลัยขอนแก่นนำชาวบ้านในตำบลยางคำอำเภอหนองเรือเข้ามาศึกษาในศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อสวัสดิ์พุทธมาบ้านห้วยซันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นซึ่งจุดเด่นอยู่ที่การเลี้ยงกบในกระชังพ่อสวัสดิ์ลองผิดลองถูกด้วยกบ10คู่แรกราวปี 2546 ด้วยความเป็นคนหัวก้าวหน้าและต้องการลดต้นทุนการผลิตปีต่อมาจึงคัดเลือกกบตัวที่แข็งแรงมาลองผสมพันธุ์ด้วยตัวเองได้ผลดีจนสามารถยึดเป็นอาชีพตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปีนี้ยอดจองมากกว่าทุกปีพ่อสวัสดิ์ต้องเพิ่มกำลังผลิตเท่าตัว จากปกติจะนำกบมาผสมพันธุ์กันบ่อละ10คู่จำนวน8บ่อบ่อละ4รอบปีนี้เพิ่มเป็นบ่อละ20คู่แม่พันธุ์แต่ละตัวให้ไข่ครั้งละ 2,000 ฟองอัตรารอดประมาณ 1,700 ฟองนั่นหมายถึงปีนี้พ่อสวัสดิ์ได้ลูกกบเข้าฟาร์มกว่า1ล้านตัวเลี้ยงเพียงเดือนครึ่งก็จับลูกกบขายได้ตัวละ1 บาท
มันตัวหนึ่งมันออกไข่ตั้ง 2,000 ฟองนั่นนะ
ครับ
ตัวหนึ่งมันออกไข่4 ครั้ง
ครับ
ถ้าเพาะได้มันไม่จนอ่ะ
ครับ
มีแต่ได้เงินอย่างเดียว
พ่อสวัสดิ์ประสบปัญหากบติดเชื้อแบคทีเรียในช่วงตัวเต็มวัยทำให้ปากเปื่อยเท้าเปื่อยและตายในที่สุดส่วนราชการแนะนำให้ใช้ยาตามท้องตลาดแต่ไม่เคยได้ผลจึงประยุกต์สูตรยาขับไล่แมลงส่วนผสมประกอบด้วยสาร EM กากน้ำตาลน้ำส้มสายชูและเหล้าขาวเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมลดต้นทุนการผลิตที่พ่อสวัสดิ์นำมาใช้อย่างได้ผล
ที่มันผมไปเรียนมาที่กิวเซนั่นแหละ
ครับ
เป็นยาขับไล่แมลง
ครับ
พวกเชื้อราพวกอะไรมันหาย
ครับ
ทีนี้กบมันเป็นเชื้อราเฉยๆที่มันเป็นแผลนี่ก็เลยลองเอามาฉีดดู
ครับ
มันหายอ่ะ
ครับ
เลยไม่ได้เสียเงินทุกวันนี้
ครับ
ใช้ยาของเราเอง แล้วก็ขยายให้เครือข่ายด้วย
ครับ
เขาก็ได้ประโยชน์เยอะ
ปัจจุบันในกระชังเหลือแม่พันธุ์กบราว 2,000 ตัวพ่อพันธุ์ 1,000 ตัวมีคนจองแล้ว 1,000 คู่คู่ละ 500 บาทรวมเป็นเงิน 500,000 บาทนัดส่งมอบเดือนมีนาคมปีหน้าพ่อสวัสดิ์เตรียมคืนกำไรลูกค้าด้วยการสอนเทคนิคการเพาะพันธุ์กบเพื่อให้ดำเนินธุรกิจได้อย่างยั่งยืนโดยไม่ต้องควักเงินซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีก ธินกร วิลาพลศิลป์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน